เรามีความสุขอีกครั้งหนึ่งที่มาอยู่ ในบ้านของพระเจ้า บ้านนี้เวลาไม่มีลูกของพระเจ้าอยู่ ก็จะเป็นบ้านร้าง เวลาที่มีลูกของพระเจ้ามาร้องเพลงมาสวดมาสรรเสริญพระองค์นั้น ที่นี่กลับกลายเป็นวิหารที่ประทับอยู่ของพระองค์ และนี่คือสิ่งแรกที่เราอยากขอบคุณพระเจ้า ที่เราได้ย้อนกลับมาเพื่อมาสรรเสริญพระองค์ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ อย่างที่สองก็คือ เราได้ผ่านวิกฤต ของโควิด มา บางคนก็ลำบากบ้าง บางคนก็ไม่มีปัญหา แต่ทุกคนได้ผ่านมาและมานั่งอยู่ตรงนี้ สิ่งนี้เป็นการบ่งบอกชัดเจนว่า เรามีพรของพระ พระยังทรงอยู่กับเรา พระทรงรักเรา เวลาที่มีวิกฤต ของโรคโควิด ทำให้เรามีอยู่สองอย่าง ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยและสังคมโลกในช่วงนี้ หนึ่ง เราเห็นคุณค่าของสุขภาพ พอเริ่มมีอะไรเราต้องรีบป้องกันตัว และแม้เราจะลำบาก ใส่หน้ากากหายใจลำบากพูดคุยกันลำบากไม่มีการยิ้มให้กันและกันนั้น แต่เรายืนหยัด ลำบากเพื่ออะไรเพื่อรักษาสุขภาพเอาไว้ ฉะนั้นโควิดจึงสอนเราว่าเพื่อจะรักษาสุขภาพที่ดีต้องพร้อมที่จะลำบากนะ พร้อมที่จะอดนั่นอดนี่เพื่อให้กระเพาะสบาย พร้อมที่จะไม่ไปนู่นไปนี่ที่มันจะเสี่ยงทำให้เสียสุขภาพ พยายามรักษาไว้เพราะนี่คือสมบัติล้ำค่าที่พระองค์ให้สุขภาพ คนเราเวลามีสุขภาพดีนะมีทุกอย่าง แต่ถ้ามีทุกอย่าง แล้วสุขภาพไม่ดีนะ เหมือนไม่มีอะไรทั้งนั้น มันจะมีประโยชน์อะไร ที่จะมีของกินเต็มโต๊ะ ขณะที่ฟันไม่เหลือแล้ว ขณะที่กระเพาะไม่ย่อย กลืนเข้าไปคำไหนอาเจียนออกคำนั้นมันก็ไม่มีคุณค่า ฉะนั้นพี่น้องครับให้เราขอบคุณพระเจ้าในช่วงมิสซานี้สำหรับพระพรของสุขภาพ เมื่อมีสุขภาพแล้วทุกอย่างก็จะตามมา อย่างที่สองที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดและทำให้เราได้รับบทเรียนที่ค่อนข้างจะ หนัก แล้วก็จริงจังนั่นก็คือการที่เราต้องหันไปมองดูรอบข้าง ก่อนหน้านี้เราดูแลสุขภาพตัวเราเอง ไม่สนใจใคร ใครจะเป็นอะไรก็อยู่ห่างเอาไว้ แต่ในช่วงโควิดบอกให้รู้ว่า ถ้าคุณสุขภาพไม่ดี คุณทำให้คนรอบข้างสุขภาพไม่ดีไปด้วย และถ้าสมมุติว่าคุณอยู่ในท่ามกลางบุคคลอื่นๆที่สุขภาพไม่ดี คุณก็จะได้รับผลของสุขภาพไม่ดีด้วย ฉะนั้นเราช่วยกันป้องกัน เวลาที่เราเห็นคนเขาสวมหน้ากากไปนู่นไปนี่ เราดีใจ เพราะอย่างน้อยที่สุดเขาก็ช่วยป้องกันเรา เราสวมหน้ากาก เราก็ทำหน้าที่ช่วยป้องกันคนอื่นเขา และนี่คือสิ่งที่เป็นผลดีที่เกิดขึ้นจากโควิดครั้งนี้ก็คือเราเริ่มมองไกลออกไป และที่น่าประทับใจ เรามองไกลออกไปแล้ว ยังสามารถเห็นหลายหลายคนที่ลำบากกว่าเรา ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเราจะเห็นว่ามีการช่วยเหลือใครมีก็มาแบ่ง มีอะไรก็มาวางไว้ ใครไม่มีมาเอาไป มันเป็นอะไรที่งดงามมากเลยทีเดียว ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่โควิดครั้งนี้สอนเราในสังคมว่า อย่ามองเฉพาะตัวฉัน มองข้างๆบ้าง เพราะมีเพื่อนพี่น้องของฉัน มีลูกของพระเจ้าที่อยู่ข้างๆฉันเยอะแยะ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับเขาในทุกเรื่อง ในช่วงนี้เราสบายใจระดับหนึ่งที่ว่าโควิดมันไม่รุนแรงเหมือนครั้งแรกที่ระบาด เวลาที่มันเริ่มระบาดนั้นพอใครติดนั้นหมายความว่าประกาศการตายเลยทีเดียว แต่ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเชื้อไวรัสเขาปรับตัว จากที่เคยรุนแรงเข้าไปในตัวเรากินปอดเราอย่างเดียวนั้น ตอนนี้เขาเริ่มปรับตัวแล้ว เข้าไปและนุ่มนวลขึ้น ทั้งนี้และทั้งนั้นเป็นเพราะว่าอย่างที่หมอเขาบอก ถ้าเขายังรุนแรงเหมือนเดิม โอกาสที่จะกินเรามีน้อย เพราะเข้าไปแป๊บเดียวหมดแล้ว เขากินหมด แต่ถ้าเขาปรับตัวนิดหนึ่งเข้าไปอยู่กับเรา ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน เออกินได้นาน ฉะนั้นเราจะเห็นแม้กระทั่งไวรัสเขาปรับตัว และตอนนี้เขาอยู่กับเราค่อนข้างจะเป็นเพื่อนแล้ว เหมือนกับโรคธรรมดาธรรมดาโรคหวัดโรคหนึ่ง ทั้งนี้และทั้งนั้นไม่ใช่ว่าเขาหายไปนะ เขายังอยู่ เพียงแต่ปรับตัวให้มันนิ่มนวลขึ้น ดุร้ายน้อยลง เพื่อจะอยู่เป็นเพื่อนกับเรา พี่น้องครับนี่ก็คือสิ่งแรกที่พ่อต้องการจะบอกพี่น้องในโอกาสพบกัน ให้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสุขภาพ จะขาดนู่นขาดนี่ไม่สำคัญ ขอให้สุขภาพดี แล้วทุกอย่างมันก็จะมา วันนี้ที่เราสมโภชพระจิตเจ้า พี่น้องครับในโลกใบนี้มีศาสนาจารย์ ผู้ตั้งศาสนาต่างๆมากมาย เขา หลังจากที่มีความรู้สูงส่ง ก็เริ่มสอนคน พระพุทธเจ้าท่านเสด็จมาแล้วบรรลุถึงธรรมะสูงส่ง แล้วก็อยากจะให้คนอื่นได้มาถึงจุดนี้เพื่อจะได้ปรับ แล้วก็ดับความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย พระองค์ก็สอนวิธี ศาสนาอื่นก็เหมือนกันเขาสอนวิธีให้คนที่เป็นศิษย์นั้นติดตามพยายามฝึกและทำแล้วก็จะได้ พระพุทธเจ้าเวลาที่ท่านสอนหลังจากที่ท่านตรัสรู้แล้ว สอนความจริงแล้วท่านพูดอยู่ประโยคเดียว ตน เป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นหมายความว่า ฉันให้วิธีแล้วนะตอนนี้เรื่องของคุณละออกแรงเอา ถ้าคุณออกแรงเยอะคุณก็หลุดพ้นแต่ถ้าคุณไม่เอาด้วยนะช่วยอะไรไม่ได้เพราะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ในโลกใบนี้มีศาสนาเดียว ซึ่งผู้ที่มาสอนศาสนาแล้ว หลังจากสอนเสร็จแล้วไม่ใช่ต่างคนต่างเอาไปพยายามทำแล้วจะเกิดผลไม่เลย แต่จะติดตามศิษย์แต่ละคน ทำให้คำสอนนั้นรื้อฟื้นอยู่เรื่อยๆอาจารย์อยู่กับศิษย์แต่ละคนพระเยซูเจ้าบอกว่าอะไร จำไว้ เราจะอยู่กับท่าน ทุกวันตราบจนสิ้นพิภพ นั่นหมายความว่าอะไร พระองค์อยู่กับฉัน ในฐานะที่พระองค์เป็นพระอาจารย์มาอยู่กับฉัน ทำให้คำสอนของพระองค์นั้นน่ะฉันสามารถปฏิบัติได้ พระองค์ไม่ใช่เป็นอาจารย์แบบประเภทที่ว่ามาชี้เป้าให้เรา ต้องวิ่งไปถึงที่นู่นนะพอไปถึงที่นู่นแล้วจะได้รางวัลไม่เลย พระองค์เป็นอาจารย์แบบประเภทที่ว่าวิ่งไปกับเราไปถึงเป้าด้วยกัน ไม่ใช่ไปยืนอยู่ที่เป้าหมายแล้วรอเมื่อไหร่มาหรือเมื่อไหร่มาไม่ พระองค์บอกฉันไปด้วย เริ่มวิ่งไปกับเรา พระองค์ช่วยเรา ให้ทำในสิ่งที่พระองค์สอนเพื่อให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น ฉะนั้นพระองค์จึงทรงอยู่กับเรา วันนี้เป็นวันสมโภชพระจิตเจ้าเป็นการตอกย้ำอย่างชัดเจนว่าพระองค์ไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น ก่อนหน้านี้พระองค์อยู่ที่ประเทศปาเลสไตน์ สามปีเต็มๆพระองค์ไปไหนศิษย์ตามไปด้วย เวลาที่พระองค์สอนนั้นศิษย์ก็จะได้ยิน ส่วนจะเข้าไปถึงใจหรือไม่นั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่หลังจากสามปีจบไปแล้ว สองพัน กว่าปีที่ผ่านมาพระองค์ยังทรงสอนต่อต่อเนื่อง ไม่ใช่อยู่ข้างๆสอนเข้าไปสอนในจิตใจของเรา พระองค์ไม่พูดทางหูของเรา แต่พูดจากใจโดยตรง พี่น้องสังเกตไหมครับว่าส่วนใหญ่เวลาที่เราทำอะไรพฤติกรรมแสดงออกนั้นน่ะมันมาจากไหนเริ่มจากใจ เวลาที่ใจเราชอบใครบางคนนะท่าทีของเราจะดี ยกย่องชอบ แต่ถ้าเรามีอคตินิดหนึ่งในใจนะรังเกียจละทั้งๆที่เขายังไม่ได้ทำอะไร ทั้งหมดเริ่มต้นจากใจ ฉะนั้นคำสอนของพระเยซูเจ้าจึงเป็นคำสอนที่ไม่ได้มาถึงหูของเราและลงไป แต่ออกมาจากใจของเราเพราะมีพระจิตเจ้าประทับอยู่ในตัวเราคอยเตือนว่าพระองค์สอนอะไรบ้าง ต้องทำอย่างไร ออกแรงอย่างไรและพระองค์เล่นด้วยออกแรงกับเรา และนี่คือสิ่งที่พ่อคิดว่า อาจารย์ผู้นี้ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะสอนแล้วไม่ได้บอกว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะลูกไม่เลย แต่เวลาสอนเสร็จเราเล่นด้วยพระองค์เล่นด้วยมาร่วมชีวิตกับเราออกแรงกับเรา สิ่งที่สำคัญก็คือพระองค์อยู่ที่นี่ เราอยู่ด้วยไหม เพราะหลายๆครั้งพระองค์อยู่ข้างในแท้ๆเรายังวิ่งไปวัดโน้นวิ่งไปนู่นไปนี่ทั้งๆที่อยู่ข้างในนี้ นักบุญเปาโลเองเป็นคนพูดชัดเจนว่าพวกท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าพวกท่านเป็นวิหาร ที่ประทับอยู่ของพระจิตเจ้า ฉะนั้นในตัวเราเนี่ยมีวิหาร มีพระจิต เวลาที่ สมัยก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ทราบว่าเป็นยังไงสมัยก่อนเวลาที่ เวลาคนนั่งรถโดยสารผ่าน เห็นวัดใดวัดหนึ่งนะโอ้ไหว้เสร็จแล้วก็เอามือขึ้นลูบหัวขอพรลง ผ่านวัด บางคน ก็จะคุยกันในระหว่างบรรดาคริสตชนโอ้เธอโชคดีบ้านอยู่หน้าวัดเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกขอพรได้ตลอดเวลา ยังเข้าใจไม่ถูกต้อง วัด เป็นสถานที่เป็นคอนกรีต เป็นที่ประทับอยู่ของพระเจ้า มีศีลมหาสนิทอยู่ก็จริงแต่วัดแท้ๆที่มีชีวิตชีวาตัวเราแต่ละคน ฉะนั้นแทนที่จะคิดว่าเอ๊ะฉันจะไปวัดไหนนะขอพรขอที่นี่เลย พระองค์อยู่ข้างในตัวเรา พระจิตทรงอยู่และสอพร้อมที่จะฟัง และวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ขอบคุณพระเจ้านะสำหรับชีวิตของเราที่มี องค์พระจิตเจ้าที่อยู่ข้างในขับเคลื่อนชีวิตเราอย่างต่อเนื่องขอเพียงอย่างเดียวถ้าลูกเปิดใจนะ พระองค์ทำได้ทุกอย่างเพราะพระองค์อยากจะทำเหลือเกินสำหรับเรา วันนี้จึงเป็นโอกาสดีที่เรามาตรวจสอบ และนบุญเปาโลก็ให้เราตรวจสอบง่ายๆว่าชีวิตของเราในแต่ละวันนั้น มันเป็นชีวิตหนึ่งซึ่งมีตัวเราเป็นใหญ่ พระจิตอยู่ข้างๆหรือว่ามีพระจิตเป็นใหญ่เราอยู่ข้างๆนักบุญเปาโลท่านบอกชัดเจน ดูจากพฤติกรรมของเรา พฤติกรรมต่อไปนี้ เป็นพฤติกรรมที่บอกให้เห็นชัดเจนว่าเรา เป็นตัวเราเต็มๆพระจิตอยู่ข้างๆไม่เห็นหัวได้ซ้ำไป เป็นพฤติกรรมซึ่งมีสิ่งเหล่านี้ปรากฏออกมานั่นก็คือ การผิดประเวณี ความลามกโสมม การปล่อยตัวตามราคะตัณหา การกราบไหว้พระเท็จเทียม การใช้เวทมนต์คาถา การเป็นศัตรูกัน การทะเลาะวิวาท อิจฉาริษยา โกรธเคืองแก่งแย่งชิงดี แตกแยก พวก แบ่งพรรคแบ่งพวก เมาไม้ สัมมะเลาสัมมะละสัมมะเลเทเมา ทุกอย่างเหล่านี้บอกให้เห็นว่าฉันคือตัวเต็มๆพระจิตอยู่ข้างๆนะไม่มีบทบาทอะไรเลย นี่คือสิ่งที่นักบุญเปาโลพูดนะพี่น้อง และนักบุญเปาโลก็บอกว่า เมื่อมีพระจิตเต็มๆอยู่ในตัวเราเราอยู่ข้างๆพฤติกรรมเหล่านี้จะออกมานั่นก็คือ มี สันติแห่งพระจิตของพระองค์ มีความรักเป็นที่ตั้ง มีความยินดี มีสันติ มีความอดทน มีความเมตตา มีความใจดี มีความซื่อสัตย์ มีความอ่อนโยน มีการรู้จักควบคุมตนเอง พี่น้องครับ เราอาจจะบอกว่า พระจิตเสด็จลงมาแล้วแต่พระจิตอยู่ในตัวเราหรือไม่นั้นนักบุญเปาโลท่านพูดตรงไปตรงมาชัดๆถ้าพฤติกรรมเหล่านี้มีอยู่ในตัวเรา พระจิตอยู่หรือไม่อยู่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกให้พระองค์เป็นใหญ่ขนาดไหน ในขณะที่เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระจิตที่พระองค์ประทานให้และอยู่กับเราตลอดเวลานั้น เราก็ สัญญากับพระองค์ว่าจะให้พระองค์นำชีวิตของเราเพื่อให้ชีวิตของเรางดงามอย่างที่ สมกับการเป็นลูกของพระเจ้าอย่างแท้จริง